เป็นที่รู้กันดีว่าในปัจจุบัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของประเทศไทย มีแนวโน้มเกินมาตรฐานในหลายพื้นที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และจะมีความรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีโรคประจำตัว กรมอนามัยจึงแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่น ด้วยการอยู่ในห้องปลอดฝุ่นในช่วงที่ฝุ่นสูง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนคงจินตนาการถึงห้องที่ดูล้ำสมัยกันใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วเราสามารถทำห้องปลอดฝุ่นได้ง่ายๆ ด้วยหลักการคือ การไม่ให้ฝุ่นเข้า ไล่ไม่ให้ฝุ่นอยู่ ไม่ทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่น โดยเราต้องเตรียมห้องไว้ก่อนที่ฝุ่นจะสูงนะครับ แล้วเราจะอยู่ในห้องปลอดฝุ่นเมื่อไหร่ เมื่อฝุ่นอยู่ในระดับเกินมาตรฐาน คืออยู่ในระดับสีส้มหรือสีแดง แต่สำหรับกลุ่มเสี่ยง ควรอยู่ในห้องปลอดฝุ่นตั้งแต่ระดับสีเหลืองขึ้นไป เมื่อเข้าใจแล้วเรามาเตรียมห้องปลอดฝุ่นกันครับ เริ่มตั้งแต่เลือกห้องที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดฝุ่น และต้องเป็นห้องที่มีประตูหน้าต่างน้อยที่สุด หรือเป็นห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ จากนั้นให้นำของที่เป็นแหล่งสะสมฝุ่นออกจากห้อง และทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โดยห้องปลอดฝุ่นมีด้วยกัน 3 รูปแบบ เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมดังนี้ รูปแบบที่ 1 การป้องกันฝุ่นจากภายนอก รูปแบบนี้ทำได้ง่าย ใช้อุปกรณ์น้อยและค่าใช้จ่ายต่ำ โดยเน้นการปิดประตูหน้าต่างให้สนิท หากมีรูหรือช่องที่ปิดไม่สนิท ให้ใช้วัสดุปิดผนึก เช่น แผ่นปิดช่องลม พลาสติก ซีลประตู ปิดตามช่องต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นลอยเข้ามาในห้องได้ รูปแบบที่ 2 ระบบฟอกอากาศ รูปแบบนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพการลดฝุ่นในห้อง โดยจะทำเหมือนรูปแบบที่ 1 และเพิ่มเครื่องฟอกอากาศเพื่อกำจัดฝุ่นภายในห้อง โดยก่อนติดตั้ง อย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องเบื้องต้น และเลือกให้เหมาะสมกับขนาดห้อง เลือกใช้แผ่นกรองชนิดเฮปป้า รวมถึงดูค่าปริมาณการสร้างอากาศสะอาด CADR ยิ่งมีค่าสูง ยิ่งฟอกอากาศได้ดี และเพื่อให้เครื่องฟอกอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรตั้งห่างจากผนัง 10 เซนติเมตร ไม่วางไว้ใต้แอร์ ใกล้หัวเตียง หรือหน้าห้องน้ำ และปฏิบัติตามคำแนะนำในคู่มือ รูปแบบที่ 3 ระบบความดันอากาศ พร้อมระบบฟอกอากาศ เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพกรองฝุ่นสูง และมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าแบบอื่น รูปแบบนี้จะทำเหมือนกับรูปแบบที่ 1 แต่เพิ่มระบบความดันอากาศที่มีการฟอกอากาศ โดยเติมอากาศเข้าไปในห้องให้มีความดันสูงกว่าข้างนอก หรือมีแรงดันบวก เพื่อให้อากาศที่เข้ามาดันฝุ่นออกไปจากห้อง วิธีนี้จะช่วยเพิ่มการระบายอากาศ รวมทั้งสร้างความรู้สึกสบายให้แก่ผู้ที่อยู่ภายในห้องด้วย เป็นอย่างไรบ้างครับ กับห้องปลอดฝุ่นทั้ง 3 รูปแบบ เห็นไหมทำได้ ง่ายนิดเดียว สิ่งสำคัญของห้องปลอดฝุ่นคือ มันทำความสะอาดห้องอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่น ไม่ทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่น และในช่วงเวลาที่ฝุ่นน้อย ควรเปิดประตูหน้าต่างให้มีการระบายอากาศ นอกจากนี้เราสามารถปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดักฝุ่นได้อีกด้วย และติดตามสถานการณ์ฝุ่นจากช่องทางต่างๆ เพื่อดูแลตนเองและคนในครอบครัวให้ปลอดภัยจากฝุ่น และมีสุขภาพดีกันทุกคนครับ